สวัสดีครับพบกับ Eagle of No อีกครั้งวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับพระนางเลือกขาวจากตำนานสู่ความจริงตำนานที่ทำให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรารู้จักกันคือ หาดายดำเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียจุดแรกเริ่มจากตำนานพระนางมัสซุลีหรือพระนางเลือดขาวเราไปรู้จักเรื่องราวแรกเริ่มกันก่อนดีกว่าพระนางมัสซุลีเป็นเด็กหญิงสายเลือดไทยโดยกําเนิดพ่อและแม่ของพระนางมัสซุลีประกอบอาชีพค้าขายแต่ไม่สามารถสร้างความร่ารวยเหมือนคนอื่นๆสาเหตุเพราะไม่มีเรือสำเภาเป็นของตนเองต้องอาศัยเช่าเรือคนอื่น ทำให้มีผลกําไรน้อยจนไม่สามารถทําให้ร่ารวยขึ้นมาได้อีกทั้งเด็กหญิงมัสุรีที่เกิดมาก็น่ารักน่าชังพ่อและแม่ของพนางมัสุรีจึงขายข้าวของทั้งบ้านและที่ดินจนหมดเพื่อลงทุนซื้อเรือและสินค้าไปขายที่เกาะปีนังแต่ที่สุดขณะที่พนางมัสุรีอายุได้เจ็ขวบระหว่างเดินเรือกลางทะเลเกิดพายุใหญ่ขึ้นด้วยความเป็นห่วงลูก พ่อและแม่ได้เข้ามาอบกอดกลัวลูกตกทะเลทําให้ทิ้งการควบคุมใบเรือและหางเสือทําให้เรือล่มกลางทะเลทุกคนตกลงสู่ทะเลแต่ทั้งสามแม่ลูกรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์และได้ไปติดที่เกาะแห่งหนึ่งเกาะนั้นคือเกาะลังกาวีทําให้พ่อแม่ของพนางมัสุรีแทบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียวตั้งแต่เล็กจนโตเธอ ได้ชื่อว่าเป็นหญิงที่งามทั้งกายและใจไม่เพียงแต่หน้าตาจะสวยจนเป็นที่เรื่องลือแต่เธอยังมีเมตตาแก่ขอทานและคนยากจนเสมอวันหนึ่งสุลต่านวันดารุตผู้ปกครองเกาะลังกาวีได้เสด็จมายังหมู่บ้านของพะนางมัซุลีเมื่อได้เห็นสาวงามคนนี้เข้าองค์สุลต่านก็ได้เข้าใจว่าความรักหน้าตาเป็นอย่างไร ทรงเฝ้าแวะเวียนไปหาพะนางมัสุลีและครอบครัวอยู่หลายครั้งจนในที่สุดเมื่อหญิงสาวมีใจรักต่อสุลตานก็กลับไปบอกพระมานดาว่าทรงค้นพบคนที่จะมาเป็นชายาแล้วพระมานดาของสุลตานวันดารุตเป็นชาวลังกาวีแท้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดจึงทรนงในสายเลือดอันเข้มข้นของตนมากพอรู้ว่าลูกชายจะแต่งงานกับผู้หญิงต่างด้าว ไม่มีหัวนอนปลายเท้าซ้ำยังไรทรัพย์สินเงินทองเชิดหน้าชูตาพระมารดาก็ถึงกับต้องเรียกหายาดมมาสูตรแก้วิงเวียนมือเป็นละวิงพอตั้งสติได้นางก็ประกาศกล้องว่าหัวเด็ดติงขาดก็จะไม่ยอมให้สู่ขอพระนางมัสุรีอย่างแน่นอนมิว่าสุลต่านวันดารุจจะอ้อนวอนเท่าใดเสด็จแม่ก็ไม่ใจอ่อนสุดท้ายองค์สุลต่านจึงยื่นคำขาดว่า เป็นไงเป็นกันหากพมารดาไม่ไปสู่ขอนางในดวงใจพระองค์ก็จะไม่อภิเศกกับหญิงใดอีกเลยตลอดชีวิตด้วยความกลัวว่าลูกชายและราชบัลลังก์จะไร้ผู้สืบทอดพระมารดาจึงจำต้องหอบขบวนขันหมากไปสู่ขอพระนางมัสุรีแต่โดยดีแต่พร้อมกันนั้นพระมารดาได้รู้สึกว่าโดนแย่งความรักไปจากบุตรชายของตนเอง จึงแอบสาบานกับตัวเองว่าพระนางมัสุลีจะได้ดีมีสุขอยู่ในตำแหน่งแห่งพระชายาแห่งลังกาวีได้ไม่นานอย่างแน่นอนพระนางจะขอทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดสไพายไลสักตินาคนนี้ออกไปจากชีวิตสุลต่านวันดารุษให้จงได้ชีวิตในวังของพระนางมัสุลีแม้สิ่งแวดล้อมลายรอบจะโอ้อารูหลารลาวกับวิมานสวรรค์ผิดการล,ลิบลับ กับกระท่อมไม้หลังเล็กๆที่นางเติบโตขึ้นมาแต่คนในวังกับแห้งแรงน้ำใจเฝ้าแต่อิจฉาลิษยากันโดยเฉพาะพระมารดาผู้สูงศักที่หาเรื่องดุด่ากันแกล้งพระนางไม่เว้นแต่ละวันบรรดานางกำนันที่มาถวายการรับใช้ก็ล้วนแต่เป็นกองสอดแนมที่พระมารดาส่งมาจับผิดทั้งสิน้นสุลต่านวันดารุตเข้าใจความทุกข์ของพระชาย,ยาดี จึงมันปอบใจพระนางอยู่เสมอเทาว่ายิ่งลูกชายแสดงความรักออกมามากเท่าไร่พระมารดาก็ยิ่งขวางหูขวางตาเกียรติชังลูกสะใภ้คนงามขึ้นเป็นทวีคูณหลังจากแต่งงานได้ไม่นานนักพระนางมัสุรีก็ตั้งครรภ์และมอบลูกชายเป็นของขวัญให้พระสวามีแต่เจ้าชายวันกาเฮมลืมตาดูโลกได้เพียงสามวันสุลต่านวันดารุตก็มีเหตุต้องนำทัพออกรบพอดิบพอดี องค์สุลตานรู้ดีว่าในพระราชวังอันกว้างใหญ่นี้หากปราศจากพระองค์คอยคุ้มครองแล้วจะต้องถูกมือที่มองไม่เห็นกันแกล้งรังแกเอาตามใจชอบวันดารุตจึงได้มอบหมายให้องค์คลักคู่ใจมีฝีมือและเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กให้มาช่วยรับใช้พระนางมัสุรีระหว่างที่ตนไม่อยู่โดยประกาศไว้ว่าหากใครกล้าแตะต้องพระนางมัสุรีกระบุตรชาย หรือขัดขวางการทำหน้าที่ขององคลักษ์ผู้นั้นมีโทษประหารสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้นแล้วจึงออกเรือเดินทัพไปร่วมศึกในครั้งนั้นพระมารดาของสุรลตา่านก็เป็นอย่างนั้นพอลูกชายรับตัวไปพระนางก็รีบสั่งการให้บ่าวไพในวังทั้งหมดหยุดทำงานแล้วให้พระนางมัสุลีเมางานหนักทั้งหมดไปทำคนเดียวพระนางมัสุลี ต้องลุกขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถูตำหนักทั้งทางที่ร่างกายอ่อนแอเนื่องจากอยู่ไฟไม่ครบกำหนดแต่ก็ไม่ย่อท้อเพราะหวังจะใช้ความดีชนะใจพระมารดาได้แต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่าเมื่อลูกสะพ้ยยอมทํางานโดยไม่ปริป,ปากบนพระมารดาก็ยิ่งคิดว่านางตั้งใจจะท้าทายตนพระมารดาจึงยิ่งกัดแกล้งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งฝ่ายองคลักษ์ทนดูไม่ได้ จึงก้มลงกราบแทบเท้าพระนางจะไม่ยอมลุกขึ้นหากพระนางมัสุรีไม่ยอมให้ช่วยทำงานแทนพระนางจึงยินยอมในที่สุดฝ่ายพระมารดาโกรธมากเมื่อทราบถึงการเข้าช่วยเหลือขององค์ลักษ์แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ตามคำสั่งที่ประกาศไว้พระมารดาได้สั่งให้บริวารไปเฝ้าดูเพื่อจับผิดและหาเรื่องใส่ร้ายพระนางมัสุรีให้จงได้วันหนึ่งก็มาถึงพระนางมัสุรี เอาผ้าคุมหิยาบหรือผ้าคุมศรีรษะยื่นให้องคลัก์ษเช็ดหน้าเช็ดตาในขณะที่กําลังตากตามทํางานหนักและบริวารสายสืบของพระมารดาเห็นเข้าจึงนําเรื่องนี้ไปรายงานพระมารดาซึ่งดีใจมากพร้อมสั่งให้ทหารไปจับคนทั้งสองและเป่าประกาศไปทั่วเกาะว่าพระนางมัสุลีมีชู้กับองคลักษ์ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์มีโทษประหารด้วยกริ ห้ามใครพูดเข้าข้างพระนางมัสุรีมิเช่นนั้นจะประหารทันทีส่วนองคลักษ์นั้นได้ถูกสั่งประหารด้วยการขุดหลุมแล้วให้ลงไปนอนเอาก้อนหินกระหน่ำปาลงไปจนตายส่วนพระนางมัสุรีถูกนำตัวมามัดไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่งเพชรคาดนั้นเมื่อเริ่มลงมือเอากริดแทงพระนางหลายครั้งด้วยน้ำตาแต่กริดไม่ละคายผิวพระนางได้เลยพระนางจึงกล่าวว่า กริดประจําตระกูลของพระนางเท่านั้นถึงจะค่าพระนางได้และกริดนั้นก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของข้าเองพระมารดาได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้เพชรข้าไปเอากริดประจําตระกูลของพระนางตามที่พระนางบอกทางด้านพ่อแม่ของพระนางเมื่อมีคนของพระมารดาไปขอกริดประจําตระกูลก็ให้ไปแต่โดยดีด้วยพราทราบดีว่าคงเป็นความประสงค์ของพระนางมัสุรีที่จะกู้ศักดิ์ศรี และแสดงความบริสุทธิ์แม้จะแลกด้วยชีวิตก็ตามก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือประหารพระนางมัสุรีจึงกล่าวดังไว้ว่าฟ้าดินเป็นพยานข้านี้ถูกใส่ร้ายข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใดหากข้าไม่ผิดขอให้โลหิตเป็นสีขาวและอย่าให้โลหิตข้าหลั่งลงพื้นดินฟ้าดินเป็นพยานซึ่งคำกล่าวของพระนาง เพชรา้าก็ลงมือปักกิจลงตรงคอเสียงร้องของพระนางดังไปทั่วบริเวณเลือดสีขาวพระนางพุ่งขึ้นเหมือนล่มโดยไม่ตกลงพื้นแม้แต่หยดเดียวหันไปมองบุตรตัวน้อยวัยสามเดือนที่ร้องเสียงดังเหมือนรับรู้ความเจ็บปวดของแม่ก่อนสิ้นใจพระนางได้อ้อนวอนขอกอดลูกและขอให้นมบุตรเป็นครั้งสุดท้ายต่อพระมารดาแม่ผัวผู้ใจดำแต่พระมารดาไม่ยินยอม พระนางจึงสาบแช่งว่าหากนางเป็นผู้บริสุทธิ์มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวีจงประสบทุกเข็นนานตราดเจ็ดชั่วอายุคนและบอกพ่อกับแม่ของตนให้เอากล้วยน้ำว้าป้อนลูกของตนแทนนมแล้วจึงสิ้นใจทางด้านวันดารุตขณะอยู่กลางท้องทะเลก็นิมิตเห็นภาพพระนางมัสุุลีเหมือนมาลาจึงประกาศหากใครทำอันตรายพระนางมสสุลีจะฆ่าให้หมด พร้อมกับเดินทางกลับทันทีเมื่อมาถึงเกาะสภาพเกาะเหมือนเกาะล้างแทนที่จะมีเสียงประชาชนเข้ามาล้อมโห่ร้องต้อนรับเหมือนวีรบุรุษเช่นทุกครั้งแต่กลับเงียบเชียบเหมือนเมืองล้างผู้คนไม่รู้หายไปไหนหมดเมื่อกลับไปที่วังร้องหาแม่นางมัสุลีและลูกไม่พบก็ใจหายจึงไปหาที่บ้านพ่อตาแม่ยายเมื่อย่างก้าวเข้าบริเวณบ้านความรู้สึกเศร้าระงม,มไปทั่ว แต่ก็กลับดีใจที่ได้ยินเสียงร้องของเด็กเมื่อขึ้นไปดูจึงเห็นแต่ลูกและทราบข่าวการตายของพระแม่นางมัซุรีจากพ่อตาและแม่ยายวันดาลุดเสียใจมากเพราะคิดไม่ถึงว่าพรมารดาจะฆ่าและทําลายพระนางมัซุรีคนที่ตนรักได้อย่างโหดเหี้ยมได้ลงคอพระองค์จึงตัดสินใจสละสิทธิ์รัชทายาทราชบัลลังก์แล้วหอบลูกและกลิ กลับไปยังบ้านเกิดของพระนางมัสุรีคือภูเก็ตส่วนพระมานดาเมื่อสิ้นชีวิตพระศพก็ไม่สามารถฝังที่ใดได้เลยบนเกาะลังกาวีฝังที่ใดทรายก็จะดันขึ้นมาเสมอจนกระทั่งต้องกลับไปทําพิธีบนบานที่สุสานพระนางมัสุรีจึงสามารถนาพระศพไปฝังไว้ที่บริเวณหาดทรายและสีของหาดทรายกลายเป็นสีดําในทันทีหลังจากที่ฝังเสร็จทั้งหมดนี้ คือตำนานของพระนางเลือดขาวที่ทำให้เกิดหาดทรายดำก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพระนางเลือดขาวจากตำนานสู่ความจริงขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิสผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชมนึกถึงชุดลาตีออกงานนึกถึงร้านเบลลิส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe